สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปลี่ยนปั๊มแยกอีกแล้ว คือปั๊มแยกตัวนี้เป็นของ VIGO นะครับ แล้วก็ปั๊มแยกตัวนี้เป็นของ All New DMAX นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ออกมานะครับ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันว่า มันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็ถอดออกมาจากรถแล้วนะครับ ตัวนี้คือของ All New DMAX นะครับ ตัวนี้คือของ VIGO นะครับ ที่ต่างก็คือเนี่ยครับ หลักๆนะครับ ของ VIGO จะตรงนะครับ ของ DMAX จะงอลงข้างล่างนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงอื่นจุดยึดอะไรพวกนี้ก็คือใกล้เคียงกันหมดนะครับ แล้วก็มีสายไฟ เห็นไหมครับ ที่ต่างกัน ผมจะเปลี่ยนเพราะว่าเนี่ยครับ จะอยากได้ท่อลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันดูครับว่าเป็นยังไง ไหนๆก็ แกะกรองแยกออกมาแล้วนะครับ เปลี่ยนไส้กรองสักหน่อยแล้วกันเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบกรองกันครับ ตอนนี้ก็ประกอบไส้กรองนะครับของใหม่นะครับเข้ากับตัวปั๊มแยก ของ All New แล้วนะครับเนี่ยครับความต่าง เห็นไหมครับ อีกอย่างนะครับ ท่อน้ำมันออกเนี่ยครับ ของ All New จะใหญ่กว่าด้วยนะครับ เหมาะสำหรับแปลงใส่ Isuzu Dragon ไม่ต้อง เอาพลาสติกมาลองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับปั๊ม แยก ของ VIGO ใน Isuzu Dragon เป็นของ Isuzu All New นะครับข้อแตกต่างมันก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ใช้ร่วมกันได้ หลักๆที่เห็นก็คือเนี่ยครับ ท่อของ VIGO จะตรงนะครับส่วน All New จะโค้งลงข้างล่างเห็นไหมครับ อย่างอื่นก็ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับข้างบนอะไรยังไงเห็นไหมครับ ก็ใส่วีโก้อยู่แล้วนะครับ เลยอยากจะให้สายมันสวยเลื้อยลงข้างล่างก็เลยเอาของ All New มาใส่ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะแปลงนะครับก็เลือกเอามาได้ทั้ง VIGO แล้วก็ All New DMAX นะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันนะครับต่างกัน นิดๆหน่อยๆหลักๆก็แค่ตัวท่อส่งกับท่อออกน้ำมันแค่นั้นครับ วันนี้ก็มาเปรียบเทียบไปดูเนาะว่าปั๊มแยก VIGO กับปั๊มแยก All New DMAX มันแตกต่างและเหมือนและคล้ายกันยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าชอบก็ เลือกเอาเองเนาะอยากได้ท่อส่งน้ำมันออกน้ำมันตรงๆหรือจะลงข้างล่างนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ